สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ 19 ตุลาคม 2565 ค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคย์ กัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ หัวข้อที่จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ก็ยังเป็นหัวข้อเดิมนะคะ ก็คือประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ เรามาถึงตอนที่ 6 กันแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจนะคะ ที่จะรับฟังเนื้อหาเกี่ยวกับที่มาที่ไปของภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถรับฟังย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า NURADIO นะคะ แล้วก็เลือก playlist นะคะ ในรายการประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ เพื่อที่จะฟังย้อนหลังนะคะ สำหรับหัวข้อที่จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะเราก็จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ Vocabulary in Old English นะคะ Vocabulary in Old English นะคะ ก็คือคำศัพท์ในภาษาอังกฤษยุคเก่าค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ ก็เรามาถึงกันในเรื่องของ ยุคไวกิ้งนะคะ ในสหราชอาณาจักรนะคะ เมื่อคราวที่แล้วก็ได้เล่าให้ฟังว่า ราวคริสตศักราช 793 นะคะ ก็มีหลักฐานว่าชาวไวกิ้งนะคะ ได้บุกเข้ามาโจมตีนะคะ ที่โบสถ์แห่งหนึ่งนะ ที่เกาะลินดิสฟานในสหราชอาณาจักรนะคะ แล้วก็ทำการปล้นสะดมของมีค่านะคะ ฆ่าฟันผู้คนมากมายนะคะ หลังจากนั้นก็มีการบุกรุกโบสถ์ต่างๆมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมีการตั้งรกรากในที่สุดละค่ะนะคะ ชาวไวกิ้งคือใครนะคะ ก็คือคนที่อยู่ในแถบสแกนดิเนเวียในปัจจุบันน่ะนะคะ ซึ่งรวมถึงนอร์เวย์ สวีเดน เดนมาร์กนะคะ ที่อยู่ตอนเหนือนะคะ ก็ได้บุกเข้ามาในช่วง ศตวรรษที่ 8 นะคะ จนถึงศตวรรษที่ 11 นะคะ ลักษณะที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าชาวไวกิ้งเนี่ย เมื่อมาทำศึกสงครามนะคะ ก็ในที่สุดก็ได้ตั้งรกรากค่ะนะคะ ในเกาะอังกฤษนะคะ แล้วก็แต่งงานกับคนในพื้นถิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จึงมีการผสมผสานในเรื่องของ ภาษาเข้ามาด้วยนะคะ พร้อมๆกันกับยังทำศึกสงครามกันอยู่นะคะ ก็สลับกันแพ้สลับกันชนะนะคะ จนกระทั่งถึงปีคริสตศักราช 1066 นะคะ ที่ วิลเลียมออฟนอร์มังดีนะคะ จากฝรั่งเศสเข้ามาโจมตีอังกฤษแล้วก็เอาชนะอังกฤษได้นะคะ เพราะฉะนั้นปีคศ 1066 ก็ถือว่าเป็นยุคที่สิ้นสุดของ Old English นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ในตอนที่ 6 นะคะ ของวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของคำศัพท์บ้างนะคะ ลักษณะสำคัญของคำศัพท์ในภาษาอังกฤษยุคเก่านะคะ มีลักษณะเด่นอยู่ 4 ประการนะคะ อย่างแรกเลยก็คือว่าคำศัพท์ในภาษาอังกฤษนะคะ ยุคนี้นะคะ Old English เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นคำมาจากราก Germanic โดยแท้นะคะGermanic ก็คือพ่อแม่นะคะ ครอบครัวพ่อครอบครัวเรียกว่าอะไรต้นตระกูลนะคะของภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะนะคะ คือ Germanic เนี่ยเป็นหนึ่งในครอบครัวภาษาที่อยู่ภายใต้ครอบครัวใหญ่ก็คือ Indo-European นะคะ Germanic ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ภาษาอังกฤษของชาว Anglo-Saxon เนี่ยนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มของ West Germanic นะคะ ส่วนภาษาของกลุ่มชาวไวกิ้งหรือสแกนดิเนเวียนเนี่ยนะคะจะอยู่ในกลุ่ม Germanic เหมือนกันนะคะ แต่จะเป็น North Germanic นะคะ ภาษาดั้งเดิมของเขาก็จะเรียกว่า Old Norse นะคะ Norse ตรงนี้ความหมายก็คือ North นะคะ ก็คือมาจากทางเหนือนั่นเองนะคะ ทีนี้คลังคำศัพท์ของสมัย Old English เนี่ยนะคะ ก็เป็นคำแท้ๆเลยล่ะค่ะนะคะ จาก Germanic จากต้นตระกูลของตัวเองนะคะ คือมีคำยืมมาจากภาษาอื่นๆเนี่ยน้อยมากนะคะ ถึงแม้ว่าโอเคละไวกิ้งเข้ามาตั้งรกรากนะคะ แล้วก็มีอิทธิพลของ การเปลี่ยนศาสนานะคะ เป็นศาสนาคริสต์นะคะ จากการเข้ามาเผยแผ่ศาสนาของ Archbishop จากโรมนะคะ ก็มีอิทธิพลของภาษาละตินเข้ามาบ้างนะคะ แม้กระนั้นก็ตาม คำศัพท์ในภาษาอังกฤษยุคเก่าเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของ Germanic นะคะ โดยแท้จริงนะคะ ลักษณะที่ 2 ก็คือเรื่องของคำผสานนะคะคำผสานจะมีเยอะค่ะ ทีนี้ถามว่าคำผสานคืออะไรนะคะคำภาษาอังกฤษสำหรับคำว่าคำผสานก็คือ complex words นะคะ complex words นะคะ complex ที่แปลว่าซับซ้อนนี่แหละค่ะ นะคะหมายความว่ามีคำศัพท์ที่เกิดจากการเอาราก Germanic เนี่ยแล้วเติม prefix แล้วก็ suffix เข้าไปใช้งานนะคะ ก็จะได้คำใหม่ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งลักษณะตรงนี้นะคะเป็นลักษณะที่ภาษาอังกฤษในปัจจุบันก็ยังคงใช้อยู่นะคะในภาษาอังกฤษปัจจุบันเนี่ยมี complex words จำนวนมากมายมหาศาลนะคะ เพราะว่ามีการเติม prefix suffix เข้าไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วลักษณะที่ 3 ของคำศัพท์ในยุค Old English อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีคำผสมนะคะ compound words นะคะ compound words นะคะ คำผสมเนี่ยมีอยู่มากเลยนะคะใน Old English นะคะ ซึ่งก็ไม่ค่อยแตกต่างจากภาษาอังกฤษในยุคสมัยใหม่หรือยุคปัจจุบันนะคะ compound words ก็มีท่วมท้นนะคะ ทีนี้ compound words นี่หมายถึงว่าเอาคำสองคำนะคะ หรือว่ารากสองรากเนี่ยมาเรียงต่อกันนะคะ แล้วก็จะได้คำใหม่ แล้วก็มีความหมายใหม่นะคะ สุดท้ายค่ะ ลักษณะที่ 4 ก็คือคำยืมนะคะใน Old English นะคะ อย่างที่ได้เกริ่นไปเนี่ยมีจำนวนไม่เยอะนะคะ ถามว่าคำยืมเนี่ยได้อิทธิพลจากภาษาอะไรนะก็จะพบว่ามาจากภาษาละตินนะคะ แล้วก็ภาษา Old Norse นะคะของชาวสแกนดิเนเวียนนี่แหละค่ะนะคะจำได้ไหมคะในตอนแรกๆที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษนะคะ มีคนพื้นเมืองนะคะ ก่อนที่แองโกลแซกซอนจะเข้ามาอยู่เนี่ยก็คือชาวเคลต์นะคะเขาก็มีภาษาของเขาเอง ก็คือภาษาเคลติกนะคะ แล้วก็มีชาวพิกส์นะคะ ซึ่งใช้ภาษาว่าพิกทิชนะคะ ซึ่งสองภาษานี้พอถูกแองโกลแซกซอนบุกนะก็จางแล้วก็เลือนหายไปเลยนะคะ อาจจะมีอิทธิพลของภาษาเคลติกให้ได้เห็นบ้างแต่ว่าไม่มากนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดนะคะ จะไล่ไปทีละหัวข้อนะคะ เรามาดูประเด็นแรกนะคะคำศัพท์ในภาษาอังกฤษยุคเก่านะคะอย่างที่ได้บอกไปว่าเป็นคำที่มาจากราก Germanic นะคะ ก็คือจากต้นตระกูลของตัวเองเนี่ยนะคะ เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ มีคำยืมที่มาจากภาษาอื่นน้อยมากๆนะคะคำศัพท์ที่พบในสมัย Old English นะคะ ที่เป็นหลักฐานที่ค้นพบเนี่ยมีราวๆ 30,000 คำนะคะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า 85%ของ 30,000 คำนี้ไม่มีใช้ในปัจจุบันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มาจากสมัยแองโกลแซกซอนสักเท่าไหร่นะคะ ถามว่ามีประมาณเท่าไหร่นะคะ 85%ของ 30,000 ก็เหลือประมาณ 4,500 คำเท่านั้นนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษสมัยใหม่ไม่ได้รับช่วงต่อนะคะของคำศัพท์สมัยแองโกลแซกซอนมาเต็มร้อยนะคะ ก็เหลือประมาณ 4,500 คำนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคำพื้นๆนะคะคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะคำพื้นๆนี้เราก็เรียกว่า fundamental words นะคะ หรือว่า common words หรือจะใช้ว่า basic words ก็ได้ มาดูตัวอย่างคำศัพท์นะคะสมัย Old English เอาที่ว่าตกทอดมาถึง Modern English ละกันนะคะยกตัวอย่างนะคำว่า king พระราชานะคะอันนี้ก็มาจากนะ cyning นะคะ cyning นะคะคำว่า father นะคะพ่อก็มาจากสมัย Old English นะคะ father นะคะ father นะคะคำว่า love รักนะคะก็มาจาก Old English นะคะ lufu นะคะ lufu คำว่า priest พระนะคะก็มาจาก preost นะคะ preost คำว่า soul วิญญาณก็มาจาก sawol นะคะ sawol คำว่า sister นะคะก็ บางตำราก็ว่ามาจากภาษาอังกฤษนะคะสมัย Old English นะคะ Sweoster นะคะ Sweoster นะคะ แต่บางตำราก็บอกว่า sister เนี่ยรับตรงมาจาก Old Norse นะคะ ก็คือภาษาดั้งเดิมของชาวสแกนดิเนเวียนนะคะคำว่า wife ภรรยาเนี่ยก็มาจาก Old English นะคะ wif นะคะ wif คำว่า world โลกก็มาจาก world นะคะ world นะคะคำว่า bold boldly นะคะอย่างกล้าหาญนะคะ ก็มาจากสมัยโบราณนะคะ balis นะคะ balis นะคะ หรืออย่างเช่นคำว่า busy นะคะที่แปลว่ายุ่งนะคะ ก็ดั้งเดิมเนี่ยก็มาจาก busy นะคะ busy นะคะสมัยโบราณเนี่ยสระอีเนี่ยมีห่อปากด้วยนะคะ มีทั้งแบบห่อปากแล้วก็ไม่ห่อปากนะคะ อันนี้ก็ busy นะคะห่อริมฝีปากนิดนึงนะคะคำว่า cold ที่แปลว่าหนาวเย็นนะคะ ก็มาจากโบราณนี่แหละค่ะนะคะแต่ว่าเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ สมัยก่อนก็คือ child นะคะ child นะคะคำว่า dear นะคะที่รักนะคะ สมัยก่อนก็คือนะคะ dear นะคะ dear นะคะถัดมาคำว่า old นะคะเก่าก็ old old นะคะคำว่า now ขณะนี้มันก็มาจาก new นะคะลองมาดู verb บ้างนะคะ verb ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะคะที่ยังอยู่ยั้งยืนยงนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะคำว่า sell ขายนะคะก็มาจาก selan นะคะ selan นะคะคำว่า write เขียนก็มาจาก written written นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของคำศัพท์นะคะที่สมัย Old English ใช้นะคะแล้วก็ตกทอดมาถึงปัจจุบันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำพื้นๆมากกว่านะคะมาดูลักษณะที่2นะคะก็คือเรื่องของคำผสานนะคะ complex words นะคะอย่างที่ได้บอกไปนะคะ complex words เนี่ยในปัจจุบันนะคะก็มีเยอะนะคะหมายถึงว่าเรามีรากศัพท์อยู่ตัวเดียวเนี่ยนะคะแต่ว่าเราเติม prefix เติม suffix เข้าไปนะคะก็จะได้คำใหม่ไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอิทธิพลที่ส่งต่อนะคะจาก Old English จนถึงปัจจุบันนะคะในปัจจุบันเนี่ย prefix กับ suffix นะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยจะพบว่า prefix เนี่ยมีจำนวนน้อยกว่า suffix นะคะส่วน suffix ก็มีอยู่ 2 ประเภทนะคะก็คือชนิดที่เรียกว่า derivational suffixes นะคะก็คือว่าเติมเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปสร้างประเภทของคำขึ้นมานะคะเช่นเติม men สร้าง noun อย่างเงี้ยนะคะเติม ful สร้าง adjective นะคะเติม ise ice สร้าง verb นะคะเติม ly สร้าง adverb นะคะเพราะฉะนั้นสมัยโบราณก็มีค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นอิทธิพลที่สืบเนื่องกันต่อๆมานะคะ Suffix อีกชนิดหนึ่งก็คือ inflectional suffixes นะคะ พวกนี้คือเติมแล้วเพื่อบอก พวก grammar นะคะ อย่างเช่นว่า คำนามเติม s นะคะ เพื่อบอกว่าเป็นพหูพจน์นะคะ หรือว่ากริยาเติม s เพื่อบอกว่าเป็นปัจจุบันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้กับประธานเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่ พบได้ในสมัย Old English นะคะ ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับไวยากรณ์ด้วยนะคะ ก็ขอเล่าจะนำมาเล่าให้ฟังนะคะ โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งเมื่อพูดถึงเรื่องของ grammar นะคะ หรือว่าไวยากรณ์นะคะ ทีนี้เนี่ยมาดูนะคะมาดูตัวอย่างของ prefix ในสมัย Old English กันนิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ บางตัวก็ไม่ใช้แล้วในปัจจุบันนะคะ แต่บางตัวก็ยังใช้อยู่นะคะ ยกตัวอย่าง prefix ในสมัย Old English นะคะ อย่างเช่น fore ก็ให้ความหมายว่า before นะคะปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ อย่างเช่น foretell foresay นะคะ สมัยก่อนมี foregone นะคะ ก็แปลว่า go before นะคะ ไปนำหน้านะคะ for แล้วก็ตัว thon นะคะ forth นะคะ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นตัว th นะคะ forthgone ก็แปลว่า go forth นะคะ ingone ก็แปลว่า go in นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าใช้รากการเนี่ยก็คือหมายถึง go นะคะ แปลว่าไป แล้วก็เติม prefix หลากหลายกันไป ก็จะได้ความหมายที่แตกต่างกันไปนะคะ หรืออย่างเช่นนะคะ nethergone นะคะ ก็แปลว่า go down นะคะ overgone ก็แปลว่า pass over หรือ go over นะคะ oathgone ก็แปลว่า go away นะคะ togone แปลว่า go into นะคะ undergone ก็แปลว่า undergo นะคะ สมัยก่อนก็คงอ่านว่า under unde นะคะ undergone นะคะ หรือต่อไปอย่างเช่นนะคะim im นะคะ imgone นะคะ ก็หมายถึง go around นะคะprefix หลายตัวก็ยังส่งต่อถึงปัจจุบันนะคะ อย่างเช่น for อย่างที่ได้บอกไปนะคะ หรือ in นะคะ over over ก็เป็น over นะคะ หรือว่า under อย่างเงี้ยก็ยังอยู่นะคะ ส่วนบางตัวก็หายไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ prefix นะคะ สมัย Old English ก็ไม่เยอะละค่ะนะคะเมื่อเทียบกับ suffix นะคะ ในส่วนของ suffix นี่เยอะมากนะคะ ก็จะมีชนิดที่ derivational suffixes นะคะ ที่ไปสร้างประเภทของคำขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นว่าสมัยโบราณเนี่ยมีคำว่า dome นะคะ dome นะคะซึ่งหมายถึงด้อมนะคะในปัจจุบันนะคะ อย่างเช่นเรามี kingdom อะไรเงี้ยนะคะ สมัยก่อนก็อย่างเช่นนะคะ halidom halidom นะคะ halidom มาจาก hali นะคะซึ่งแปลว่า holy ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะนั้น hali เป็น adjective นะคะ พอเติม dom เข้าไปเนี่ยก็กลายเป็น noun นะคะ ก็คือความศักดิ์สิทธิ์นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ suffix ที่ไปสร้างประเภทของคำนะคะหรืออย่างเช่น ness เนี่ยนะคะ ปัจจุบันก็เยอะใช่ไหมคะอย่างเช่น gladness นะคะก็มาจาก glad นะคะ สมัยก่อนก็มีเหมือนกันนะคะ สร้าง adjective ก็อย่างเช่น ful นะคะ แต่ก่อนก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นคำว่านะคะ awful นะคะ awful นะคะ ก็คือ terrifying น่ากลัวนะคะadverb นะคะ สมัยก่อนเนี่ยจะมักจะเจอ suffix lish นะคะ lish นะคะ อย่างเช่นyearlish นะคะ ก็คือทุกปีนะคะ อันนี้เป็น adverb ในสมัยก่อนนะคะ แต่ปัจจุบันจะเป็น ly นะคะ ส่วน verb เนี่ยเป็นเรื่องที่เนื้อหาเยอะมากนะคะ เพราะว่า verb มีการแบ่งเป็นหลายกลุ่มนะคะ แล้วก็แตกต่างกันที่ suffix นะคะ ก็จะหาโอกาสมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของไวยากรณ์ให้ได้ฟังกันในโอกาสต่อไปนะคะ ทีนี้ลองมาดูในเรื่องของ compounds บ้างนะคะ หรือว่า compound words นะคะคำผสมในสมัย Old English นี่ก็มีไม่น้อยเลยนะคะ ก็คือเอาคำสองคำนี่แหละค่ะมาเรียงต่อกันนะคะ ปัจจุบันภาษาอังกฤษก็มีเยอะนะคะ อย่างเช่น white มาเรียงกับ board นะคะ whiteboard ก็คือกระดาน whiteboard นะคะหรืออย่างเช่น greenhouse นะคะ เอา green มาวางเรียงกับ house ก็หมายถึงเรือนกระจกอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นวิธีการสร้างคำที่ถ่ายทอดมาจากในอดีตนะคะ ยกตัวอย่าง compounds ในสมัย Old English นะคะ อย่างเช่นมีคำว่าการนะคะ หรือว่าเก่งนะคะ ที่หมายถึง go นะคะเราเอามาผสมอย่างเช่นกับผสมกับคำว่า after นะคะ after gingness นะคะ after gingness นะคะ ก็หมายถึงว่าgo after นะคะความหมายก็คือสืบทอดนะคะ succession นะคะ หรืออย่างเช่นนะคะ serigang นะคะ serigang ขอโทษนะคะ อันนี้ seric ก็คือ church นะคะ gang ตรงนี้ก็คือ going นะคะ เพราะฉะนั้นเอามารวมกันได้เป็นคำผสมหมายถึง church going นะคะ ก็คือการไปโบสถ์นะคะ หรืออย่างเช่น ganger นะคะ ganger weaver นะคะ ganger weaver นะคะ weaver ตรงนี้หมายถึงถักทอนะคะ ผู้ที่ถักทอ ganger ตรงนี้ก็คือกางที่มาจากกางที่แปลว่า go นะคะ เอามารวมกันแล้วนะคะ กับคำว่าถักทอ แปลว่าอะไร แปลว่า spider นะคะ แมงมุมนะคะ อีกสักคำหนึ่งค่ะ Hinder นะคะ hinde genga นะคะ genga ตรงนี้ก็มาจาก go นะคะ ที่แปลว่าไปนะ hinder ที่หมายถึงอุปสรรคนะคะ เอามารวมกันแล้วหมายถึง crab ปูนะคะ อีกสักคำหนึ่งค่ะ อย่างเช่นคำว่า sae ที่แปลว่า sea ทะเลนะคะ genga ก็คือ goer นะคะ แซง genga ก็คือ sea goer นะคะ ผู้ที่ท่องทะเลนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ compounds นะคะที่ มีมากมายนะคะในสมัย Old English นะคะ ไม่แตกต่างจากสมัย Modern English นะคะ สุดท้ายในเรื่องของคำยืมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะยืมมาจาก ภาษาละตินนะคะ แล้วก็ภาษา Old Norse นะคะของชาวสแกนดิเนเวียนนะคะ คำยืมเนี่ยในสมัย Old English มีน้อยมากนะคะ ประมาณสัก 3% ก็ราวๆ 900 คำนะคะ ส่วนในสมัยปัจจุบันนะภาษาอังกฤษจะยืมคำศัพท์มาเยอะนะคะ ก็ประมาณ 70% นะคะ ก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเก็บเรื่องของคำยืมนะคะ ในสมัย Old English ไปเล่าไว้ในตอนถัดไปนะคะ ว่ายืมจากภาษาละตินเนี่ยนะคะมาปรากฏในหมวดหมู่ไหนนะคะ แล้วก็ยืมมาจาก Old Norse คือภาษาของชาวสแกนดิเนเวียนเนี่ยมาปรากฏใน หมวดหมู่ไหนบ้างนะคะ วันนี้ก็เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ ก็เอาเรื่องราวนะคะของโบราณนะคะมาเล่าให้ฟังก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะเพลิดเพลินไปกับประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษในครั้งนี้นะคะ ติดตามฟังรายการย้อนหลังได้นะคะ ผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่า NURADIO เลือก playlist ประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาค กัลยาณมิตรขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ จะกลับมาพบกับทุกท่านทุกวันพุธที่ 1 และพุธที่ 3 ของเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ